สวัสดีพี่พี่เพื่อนเจ้าที่ตอกและก็สวัสดี เอฟ ซี ครอบครัวสดชื่นท่านนะวันนี้ก็มาเจอกับพี่ต้านะวันนี้ก็คัดมาให้คู่เหมือนเดิมนะก่อนที่จะไปรับชมแล้วฝากกันฝากกดไลค์กดแชร์กดขอหน้าจอยหน่อยแล้วกันเพื่อเป็นแรงใจกับพี่ต้าหรือว่าฝากกดติดตามไว้หน่อยแล้วกันจะได้พลาดแนวทางดีๆเนาะโอเคนะไปดูผลงานของเมื่อวานกันดีกว่านะผลงานของเมื่อวานเป็นไงบ้างนะสำหรับชุดการเมื่อวานก็ถือว่าสดชื่นไปเนาะพี่น้องชุดการหน้าหน้าช่องก็ผมก็ถือว่าสดชื่นไปแรงก็จะได้ครอบครัวบอกเลยว่าชุดการสี่นะพี่นะก็แตกเป็นที่เรียบร้อยนะพี่น้องเมื่อวานใครได้ตามในครอบครัวต้องยินดีด้วยกันนะพี่น้องใครยังไม่ได้เข้าครัวนะหรือว่าอยากเข้าครัวด้วยกันนะผมก็ตามเข้ามาด้วยกันนมทางเข้าอยู่หน้าโปรไฟล์นะมีตัวภาษาอังกฤษอยู่ก็พี่ที่ก็มาแล้วผมก็จะมาโผล่ในที่แอปสีเขียวผมแล้วก็ถือมาเพื่อนผมมาได้นะโอเคนะผมในครั้งนี้นะไปดูทางด้านของคู่ได้นะครับนะก็จะเป็นด้านของปารีสแซงต์แชร์กแมงนะผมจะเปิดบ้านรับการมาเยือนทางด้านของบาร์เซโลนานะคู่นี้ก็ยกทางด้านของปารีสแซงต์แชร์กแมงเป็นทางที่เปรียบกว่าเปิดมาที่ครึ่งตัวนะฮะใครจะไปดูผลงานกันดีกว่านะผลงานทางด้านของสถิติเฮดหนึ่งเกมที่ผ่านมาเล่นในบ้านทางด้านของปารีสแซงต์แชร์กแมงนะผมในครั้งนั้นก็เสมอไปที่หนึ่งประตูหนึ่งแรกก็หนึ่งผลงานในทางด้านของปารีสแซงต์แชร์กแมงไปออกไปเยือนทางด้านของบาร์เซโลนาก็เอาชนะไปได้สี่ประตูหนึ่งส่วนผลงานทางด้านของทีมเจ้าบ้านอย่างปารีสแซงต์แชร์กแมงตลอดห้าเกมที่ผ่านมายังไม่เคยแพ้กันเลยเป็นการชนะไปสองเกมนะแรกก็เสมอสามโดยภาพรวมจากด้านของปารีสแซงต์แชร์กแมงก็ถือว่าค่อนข้างเก็บชัยมาเยอะเหมือนกันนะฮะในผลงานสุดก็เอาชนะทางแกงมงฟุตไปที่หนึ่งหนึ่งแรกก็ไปเอาชนะของแลนไปที่หนึ่งศูนย์แรกก็ชนะทางด้านของนิสไปที่สามหนึ่งโดยภาพรวมทางด้านของปารีสแซงต์แชร์กแมงก็ถือว่าดูดีส่วนผลงานทางด้านของบาร์เซโลนาเกมออกเบียร์ตลอดห้าเกมที่ผ่านมาชนะไปสามเกมเสมอสองโดยภาพรวมก็ถือว่าเก็บชัยมาได้เยอะเหมือนกันในผลงานสุดก็เอาชนะทางด้านแอตเลติโกมาดริดไปที่สามต่อศูนย์แรกก็ไปเสมอทางด้านของบิลเบาไปหนึ่งหนึ่งโดยภาพรวมก็ถือว่าดูดีทั้งคู่เลยนะขยับไปดูนักเตะสิบเอ็ดยิงยอมในทางด้านของปารีสแซงต์แชร์กแมงนะผมในครั้งนี้ก็จัดแผนโดยสี่ สาม สามนะผมหน้าเป้าสามตัวในครั้งนี้มีทางด้านเอ็มบัปเป้และทางด้านของอาบาโรราและก็ทางด้านเอ็มเบเร่นะผมก็ถือว่าสามประสานด้านหน้าทางด้านปารีสแซงต์แชร์กแมงก็ถือว่าดูดีเหมือนกันส่วนนักเตะบาดเจ็บนะผมทางด้านของอาปารีสแซงต์แชร์กแมงในครั้งนี้ก็มีด้วยกันสี่รายนะก็ถือว่าบาดเจ็บด้วยกันเยอะเหมือนกันและก็ที่ตีตัวแบนไปด้วยนะตีตัวแบนไปก็มีด้านของอัสลอตนะฮะฮาอิงกีนี่นะที่บาดเจ็บไปหรือเอาไปได้ ที่ตีเข้าแบนไปตัวที่บาดเจ็บก็มีด้านของเรวินคูซาวาและก็ทางด้านของนอรีคูอ่าคูเคเล่และก็ทางด้านของเซอีโออีโกนั่นนะที่บาดเจ็บไปก็ถือว่าไม่ส่งผลกระทบสักเท่าไหร่สำหรับทางด้านปารีสแซงต์แชร์กแมงในครั้งนี้ส่วนทางด้านบาร์เซโลนานะผมในครั้งนี้ก็จะแพ้โดยสี่ สาม สามนะผมหน้าเป้าสามตัวในครั้งนี้มีทางด้านของอายามานคูอาเลวานเลดอฟกี้และก็ทางด้านของยาวินโยนะผมก็ถือว่าอาราฟินยาครับพี่น้องก็ถือว่าน่าสนใจเหมือนกันสำหรับทางด้านของบาร์เซโลนาในครั้งนี้สิบเอ็ดดิงก็ถือว่าน่าสนใจแต่ว่าในครั้งนี้ผมยังมองว่าทางด้านของปารีสแซงต์แชร์กแมงมันได้เปรียบเกมในบ้านตัวเองและก็เลทที่เปิดบาร์และก็มันยกให้มาที่ดูดีกว่านะในครั้งนี้ผมยังมองว่าทางด้านของปารีสแซงต์แชร์กแมงยังเฉือนชนะได้อยู่เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นแล้วในครั้งนี้ยังมองมาทางด้านของปารีสอยู่เหมือนกันนะทางด้านของเอ็มบัปเป้ในครั้งนี้หน้าเป้าก็ถือว่าน่าสนใจและกันสำหรับทางด้านของปารีสแซงต์แชร์กแมงตัวแรกและกันนะมองปารีสเลยส่วนคู่ที่สองนะผมให้มองทางด้านของแอตเลติโกมาดริดจะเปิดบ้านรับการมาเยือนทางด้านของดอร์ทมุนด์นะผมคู่นี้ก็ยกทางด้านของอ่าเป็นทางด้านของแอตมาดริดเป็นทางที่เปรียบกว่าเปิดมาที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะฮะขยับไปดูผลงานทางด้านของสถิติเฮดสองเกมที่ผ่านมาก็ผัดกันแพ้ผัดกันชนะแบบเป็นเกมบ้านใครบ้านมันในผลงานสุดตั้งแต่ สองพันสิบแปด เลยนะเป็นทางด้านของแอตมาดริดนะเอาชนะไปได้ สองศูนย์ แรกก็หนึ่งผลงานเล่นในบ้านดอร์ทมุนด์ก็เอาชนะไปได้ สี่ศูนย์ เป็นเกมบ้านใครบ้านมัน ส่วนผลงานทางแอตเลติโกมาดริดตลอดห้าเกมที่ผ่านมาผมชนะไปสามเกมแพ้สองโดยภาพรวมก็ถือว่าค่อนข้างเก็บชัยมาเยี่ยมกันแต่ว่าในผลงานสุดเนี่ยไปแพ้ทางด้านของบาร์เซโลนาไปที่ สามศูนย์ แรกก็เอาชนะทางด้านอินเตอร์มิลานไปที่ สองหนึ่ง แรกก็เอาชนะของรัมเบติสไปที่ สอง สองหนึ่งเหมือนกันโดยภาพรวมทางด้านแอตเลติโกมาดริดก็ถือว่าดูดีเหมือนกันแต่ว่าฟอร์มทางด้านของแอตดอร์ทมุนด์เนี่ยมันค่อนข้างที่ดูดีกว่าทางด้านแอตมาดริดนะตลอดห้าเกมที่ผ่านมาชนะไปสามเกมเสมอสองโดยภาพรวมด้วยกันนะสำหรับทางด้านดอร์ทมุนด์บอกเลยว่าเก็บชัยมาได้ต่อเนื่องเลยนะไม่ว่าจะเล่นในบ้านไม่ว่าจะเล่นนอกบ้านก็ตามนะทางด้านของดอร์ทมุนด์เก็บมาเรียบเสียเหลือเกินนะส่วนสิบเอ็ดทางด้านแอตเลติโกมาดริดผมในครั้งนี้ก็จัดแผนโดยนะสามห้าสองนะสองเอาครับไปด้วยนะห้าสามสองนะผมหน้าเป้าสองตัวมีครั้งนี้มีทางด้านของอาโมราต้าที่ยืนคู่ทางด้านกรีซมันแรกก็กลางลูกสองตัวในครั้งนี้มีทางด้านของอายอเรนเต้ทางด้านของนาโดชันทางด้านของอาโดบอสนะผมก็หนีว่าน่าน่าสนใจเหมือนกันสำหรับทางด้านของแอตเลติโกมาดริดส่วนนักเตะบาดเจ็บผมก็มีด้วยกันสี่รายนะผมก็จะมีด้านของมาร์กอสพอสทางด้านของวิโตโรทางด้านของเดปลายนะผมในครั้งนี้ก็ถือว่าบาดเจ็บไปเยอะเหมือนกันส่วนทางด้านของดอร์ทมุนด์หลับนะผมในครั้งนี้ก็จะแพ้โดย สี่ สอง สาม หนึ่งนะผมหน้าเป้าหนึ่งตัวในครั้งนี้ก็จะมีด้านของนิโคฟุตคุนาแรกก็กลางลูกสามตัวหนึ่งย่ำนี้ซันโซทางด้านของแบสทางด้านของอาอาร์เมนี่นะผมก็ถือว่าน่าสนใจสำหรับทางด้านกลางลูกทางด้านดอร์ทมุนด์ในครั้งนี้ตัวบาดเจ็บไปก็มีด้วยกันสองรายก็ถือว่าไม่ส่งผลกระทบเท่าไหร่สำหรับทางด้านดอร์ทมุนด์นะครับนี้ผมยังมองว่าทางด้านดอร์ทมุนด์ในครั้งนี้เข้าไปรอบชิงชนะเลิศแน่นอนสำหรับทางด้านของดอร์ทมุนด์ในครั้งนี้มองได้เหมือนกันนะนอกบ้านสบายๆเลยที่หนึ่งช่วงตัวนะฮะ มองว่าเฉือนได้นะหรือว่ายันเสมอได้สำหรับทางด้านดอร์ทมุนด์ในครั้งนี้ ส่วนที่คู่ถัดไปคู่ที่สามด้วยกันนะก็อยู่ในด้านของแชมเปี้ยนลีกอังกฤษเนาะก็อยู่ว่ายกให้ทางด้านอ่าอิปสวิชทาวน์นะไปทางได้เปรียบกว่าเปิดมาที่ หนึ่งจุดสองห้า เจอทางด้านวัตฟอร์ดในครั้งนี้ขยับไปดูผลงานทางด้านของซิตี้ซิตี้เฮดสามเกมที่ผ่านมาเป็นทางด้านอิปสวิชทาวน์นะผมสามเกมที่ผ่านมาเก็บชัยชนะได้ทั้งสามเกมเลยนะไม่ว่าจะเล่นในบ้านไม่ว่าจะเล่นนอกบ้านก็ถือว่าเก็บมาเรียบเลยส่วนผลงานทางด้านอิปสวิชทาวน์เกมเล่นบ้านตัวเองตลอดห้าเกมที่ผ่านมานะผมยังไม่เคยแพ้เลยไปเอาชนะมาต่อเนื่องเลยห้าเกมในผลงานสุดก็ถล่มทางด้านซอมตันไป สามสอง แรกก็ถล่มทางด้านเซฟิลด์เวนเดย์ไปที่หกประตูศูนย์โดยภาพรวมบอกเลยว่าเก็บชัยมาอย่างต่อเนื่องส่วนผลงานทางด้านวัตฟอร์ดเก็บออกไปเยือนตลอดห้าเกมที่ผ่านมาชนะไปสองเกมเสมอหนึ่งแรกก็แพ้ไปสองเกมโดยภาพรวมทางด้านวัตฟอร์ดและกันนะบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะไม่น่าสนใจเท่าไหร่นะในครั้งนี้ให้มองไปทางด้านอิปสวิชทาวน์เจ้าบ้านและกันนะฮะในครั้งนี้ที่สองช่องตัวนะฮะสบายสบายสำหรับอิปสวิชทาวน์ในครั้งนี้แรกก็ติดกำแพงมองบนไปด้วยแล้วกันสำหรับทางด้านของอิปสวิชทาวน์นะฮะในครั้งนี้บอกเลยว่า สอง สาม ประตูมีให้เห็นแน่นอนสำหรับทางอิปสวิชทาวน์นะไปที่กำแพงมองบนเต็มร้ายเลย ส่วนคู่ถัดไปก็เป็นด้านของ ฮันซิตี้จะเปิดบ้านรับการเยือนทางของมิดเดิลสโบนะผมคู่นี้ก็ยกทางฮันซิตี้ไปทางได้เปรียบกว่าเปิดมาที่ปอปาตะกลมสถิติเฮดก็ผัดกันแพ้ผัดชนะมาในผลงานสุดเล่นในมาทางอ่ามิดเดิลสโบก็แพ้ทางด้านฮันซิตี้ไปที่สองประตูหนึ่งส่วนผลงานทางด้านฮันซิตี้ตลอดห้าเกมที่ผ่านมานะผมยังไม่เคยชนะใครเลยเป็นการแพ้ไปสองเกมแรกก็เสมอสามโดยภาพรวมก็ถือว่าค่อนข้างที่ออกเสมอมากกว่าส่วนผลงานทางด้านของมิดเดิลสโบตลอดห้าเกมที่ผ่านมานะผมชนะไปสามเกมแพ้หนึ่งแรกก็เสมอหนึ่งโดยภาพรวมก็ถือว่าเก็บชัยมาได้ต่อเนื่องเลยนะแต่ว่าในครั้งนี้ผมยังมองว่าทางด้านของฮันซิตี้เนี่ยมันได้เปรียบเกมเล่นในบ้านและก็ช่วงนี้มันต้องการสามแต้มมากๆเลยนะหรือว่ามันตอนนี้มันค่อนข้างที่ดูสูสีกันและก็ผมมองว่าทางด้านของฮันซิตี้เนี่ยมันได้เปรียบเกมเล่นในบ้านเหมือนกันนะผมยังมองว่าทางด้านฮันซิตี้ยังไปได้อยู่เหมือนกันนะฮะที่ครึ่งช่วงตัวเท่านั้นนะผมมองว่าสบายๆเลยสำหรับทางด้านฮันซิตี้บอกเลยว่าน้ำล้นในคำนี้นะแรกก็คู่ถัดไปก็เป็นด้านของเวสต์บอมวิชจะเปิดบ้านรับการมาเยือนทางด้านลอตเทอร์แฮมนะผมคู่นี้ก็ยกให้ทางด้านเวสต์บอมวิชเป็นทางได้เปรียบกว่าเมื่อเช้าเปิดมาที่ หนึ่งจุดห้า ตอนนี้ขยับไหลขึ้นไปแล้วที่ หนึ่งจุดเจ็ดห้า สถิติเฮดสองเกมที่ผ่านมาผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะมาในผลงานสุดเล่นในบ้านทางรอตเทแฮมก็โดนทางด้านเวสต์บรอมวิชถล่มไป สองศูนย์ ส่วนผลงานทางด้านเวสต์บรอมวิชตลอดห้าเกมที่ผ่านมาเกมเล่นในบ้านตัวเองนะชนะไปสามเกมแพ้หนึ่งแรกก็เสมอหนึ่งโดยภาพรวมก็ถือว่าเก็บชัยมาได้เยอะเหมือนกันในผลงานสุดไปเสมอทางด้านวัตฟอร์ดไป สองสอง แรกก็เอาชนะทางบริสตอลซิตี้ไปที่ สองศูนย์ โดยภาพรวมทางด้านของอาเวสต์บรอมวิชก็ถือว่าเก็บชัยมาได้เยอะเหมือนกันส่วนผลงานทางด้านของอาลอตเทแฮมเนี่ยเก็บออกเบียร์ตลอดห้าเกมที่ผ่านมามองหาชัยไม่เจอเลยครับเป็นการแพ้ไปห้าเกมติดเลยแพ้ทางด้านของเปตัน สามศูนย์ แพ้ทางด้านนอริช ห้าศูนย์ แพ้ทางด้านของโคเวนตี้ไป ห้าศูนย์ โดยแพ้ทางด้านของอิปสวิชทาวน์ไป สี่สาม บอกเลยว่าทางด้านลอตเทแฮมเนี่ยไม่ต้องลุ้นอะไรแล้วนะและก็อยู่ที่โซนท้ายตารางเลยนะหรือว่าไม่รู้ต้องลุ้นอะไรแล้วนะเพราะฉะนั้นแล้วในครั้งนี้ให้มองเจ้าบ้านอย่างเวสต์บรอมวิชเลยนะสองประตูสบายๆสำหรับทางด้านของเวสต์บรอมวิชเจ้าบ้านในครั้งนี้ ส่วนคู่สุดท้ายนะผมในครั้งนี้ก็เป็นด้านของดันดี้จะเปิดบ้านรับกับวิญญาณด้านอ่ากวากวาโกเลนเจอร์นั่นเองนะคู่นี้ก็ยกให้ทางด้านของเรนเจอร์เป็นทางได้เปรียบกว่าเปิดมาที่หนึ่งชุดตัวในเมื่อเช้าตอนนี้ก็ขยับไหลขึ้นไปแล้วที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า สถิติเฮดสามเกมที่ผ่านมาหรือว่าสี่เกมที่ผ่านมาหรือว่าห้าเกมที่ผ่านมาลงเป็นทางด้านของเรนเจอร์เก็บชัยชนะไปทั้งหมดเลยนะไม่ว่าจะเล่นในบ้านไม่ว่าจะเล่นนอกบ้านผมเป็นทางด้านของเรนเจอร์บอกเลยว่าเก็บมาเรียบเลยส่วนผลงานทางด้านทีมเจ้าบ้านอย่างดันดีตลอดห้าเกมที่ผ่านมาชนะไปสามเกมเสมอหนึ่งและก็สะดุดแพ้ไปแค่หนึ่งเกมในผลงานสุดไปแพ้ทางด้านของมาเชเวลไป สามสอง แรกก็ไปเอาชนะทางด้านของอาร์ดีนะไปที่ หนึ่งศูนย์ โดยภาพรวมทางด้านของอาร์ดีมันก็ถือว่าไม่น่าสนใจเท่าไหร่ส่วนผลงานทางด้านของเรนเจอร์ตลอดห้าเกมที่ผ่านมานะบอกเลยว่าดูดีมาอย่างต่อเนื่องเลยนะห้าเกมหลังเนี่ยเสมอเพียงแค่หนึ่งเกมนะสี่เกมที่ผ่านมาเก็บไปทั้งหมดเลยนะเพราะฉะนั้นแล้วในครั้งนี้ผมยังมองว่าชนะของเรนเจอร์เรนที่เปิดมาเพียงแค่ หนึ่งจุดห้า ในครั้งนี้สองประตูสบายๆสำหรับทางด้านของเรนเจอร์นอกบ้านในครั้งนี้ดูจากผลงานหรือว่าสถิติ head to head แล้วนะพี่น้องนะฮะแรกก็จะเน้นสองตัวด้วยกันนะฮะในครั้งนี้เอาไปเน้นกันนะพี่น้องตัวแรกแล้วกันนะเน้นเป็นทางด้านของปารีสแซงต์แชร์กแมงได้เลยนะฮะ นะผมปารีสแซงต์แชร์กแมงนะตัวที่สองนะผมในคำนี้ให้มองทางด้านของดอร์ทมุนด์ได้เลยนะฮะดอร์ทมุนด์นะผมในคำนี้สบายสบายเลยนะสำหรับดอร์ทมุนด์แรกก็คู่กันสามแล้วกันนะฮะในคำนี้ก็คัดมาให้เหมือนเดิมนะตัวแรกเลยนะให้มองทางด้านของอิปสวิชทาวน์นะฮะ อิปสวิชทาวน์ มองบนเต็มเวลานะแรกก็ตัวที่สองนะผมให้มองไปทางด้านของเวสต์บรอมวิชนะฮะ เต็มเวลาเหมือนกันนะผมจะพยายามมองบนนะอ๋อขออภัยด้วยนะตรงนี้นะผมเดี๋ยวติดกระแพงบนไปด้วยแล้วกันนะโอเคนะผมสองตัวนี้แล้วกันนะฮะใครที่อยากได้ตัวที่สามแล้วกันนะพี่น้องเดี๋ยวขอจัดอ่าไว้ให้ในครอบครัวแล้วกันนะพี่น้องใครที่สนใจอยากมาตามแล้วกันนะบอกว่าจะเป็นชุดการสามหรือว่าชุดการสี่นะเมื่อคืนก็ชุดการสี่แตกไปนะพี่น้องใครที่สนใจอยากมาตามก็ตามเข้ามาด้วยกันนะผมทางเข้าหน้าโปรไฟล์เลยนะมีตัวภาษาอังกฤษเลี้ยงรับทราบอยู่ให้พี่กดตัวสีเขียวเข้ามานะผมจะขึ้นมาที่แอปสีเขียวผมก็เพื่อนๆผมมาและก็กดก้าวเข้ามาสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะสวัสดีครับผม